สวัสดีครับ นี่คือชั่งก่อนชกมวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่ 14 สิงหาคม มวยไทยเจ็ดสีวันนี้มาพร้อมกับเรทราคาต่อรองล่าสุดมวยรักมวยรอบน้ำหนักนักมวยมาเป็นยังไง ทั้ง 4 คู่มีใครกันบ้างไปที่คู่หนึ่ง คู่หึงมหาหินนักบินอะไหล่ยนต์เจอกับเพชรตะวันเพชรจินดา 112 คู่ 2 มาวินศูนย์กีฬาห้วยต้มเจอแสงเทียนสิทธิ์หนุ่มน้อย 125 ส่วนคู่ 3 วันวินลูกเจ้าพ่อโรงต้ม เจอเพชรน้ำงามเกียรติพันธมิตร ส่วนคู่ 4 ผลพรานชัย เจอเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้ม 119 FC ชอบกด Subscribe กดติดตามถ้ามีโฆษณาดูโฆษณาหงแดงโดยหงแดงจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูง หรือถ้าใครยังไม่มีตัวช่วย หงแดงแนะนำมวยหูสารวัตรเลียบ หรือปุห้วยราช โทร 0817257464 0817257464 ชนได้ทุกตู้ สู้ได้ทุกหู การันตีโดยหงแดง ไปเลยครับคู่หนึ่ง คู่หนึ่งมหาหินนักบินอะไหล่ยนต์เจอกับเพชรตะวันเพชรจินดา 112 มหาหินเมื่อเช้ามานะมา 112.6 ขณะที่เพชรตะวันมาตามพิกัด มหาหินปีนี้ 23 แล้ว ซ้อมอยู่เพชรเกียรติเพชรนะภายใต้การดูแลของพี่เฉียบ นักบินเปรมชัยฝากซ้อมอยู่เพชรเกียรติเพชร ส่วนเพชรตะวันซ้อมอยู่ลพบุรีนะ เมื่อเช้าเนี่ย อาจารย์ทองสิริกุลพามา เด็กวัย 15 มาตามพิกัด วันนี้ยืนเทียบสัดส่วนนะยืนเทียบสัดส่วนเนี่ยมองว่าเพชรตะวันเนี่ยได้ใหญ่ได้ลอย มหาหินนี่มวยขวาเตะขวาต่อยขวา มวยไร้ตำรา ขณะที่เพชรตะวันนี่เป็นมวยซ้ายเด็กมีของนะ3ฟอร์มล่าสุดนี่ดีมาก หาคำว่าแพ้ไม่เจอเลย เป็นมวยอาวุธดีถีบขวาเตะซ้ายต่อยซ้ายขวางหน้าแทง ที่สำคัญรูปร่างดี วันนี้หงแดงให้รองไปที่ เพชรตะวันเพชรจินดานะ เรทเปิดมหาหินต่อ 3-2 วันนี้หงแดงชี้ให้รองไปที่เพชรตะวัน ไปที่คู่ 2 คู่ 2 มาวินลูกเจ้าพ่อโรงต้มเจอ แสงเทียนสิทธิ์หนุ่มน้อย 125 มาวินนะเมื่อเช้ามา 126 หน่อยๆลดปอนด์กว่าๆขณะที่แสงเทียนสิทธิ์หนุ่มน้อยเนี่ยมาตามพิกัด มาวินเนี่ยอาจารย์สงบพุทธพฤกษ์พามานะซ้อมอยู่นู่นเลยลำพูน ส่วนแสงเทียนสิทธิ์หนุ่มน้อยซ้อมอยู่ที่ ภูเก็ตนะ ค่ายสิงห์ป่าตอง มาตามพิกัดเมื่อเช้าเนี่ย บางแดงพามานะบางแดงพามา มาวินเนี่ยเป็นมวยขวานะปีนี้24แล้ว มวยขวาไฟเตอร์เตะขวาต่อยขวาเดินหน้าท้าดวล ขณะที่แสงเทียนศิษย์น้อยเป็นมวยซ้าย ถีบขวาแข้งซ้ายยาวๆเนี่ยออกได้ดีระยะประชิดมีศอก ขวางหน้าแทงก็ทำได้ดี เป็นมวยสรีระดีด้วยกันทั้งคู่นะมวยคู่นี้สรีระดีด้วยกันทั้งคู่ วันนี้ หงแดงชอบมวยซ้าย ชอบมวยหลักเหลี่ยม IQ ชอบมวยซ้ายเจอมวยดีๆนะ ฟอร์มล่าสุดของมาวินนี่แพ้มังกรทองที่ช่อง7ขณะที่ฟอร์มล่าสุดของแสงเทียนเนี่ย ชนะคะแนนนะวัชรพลสิงห์มาวิน โอ้สามฟอร์มล่าสุดเนี่ย แสงเทียนนี่ พริ้ว ชนะทั้ง3ไฟเลย ส่วนมาวินแพ้ทั้ง3ไฟ วันนี้หงแดงชอบไปที่แสงเทียนนะ มองว่าแสงเทียนเนี่ยทางมวยซ้ายดี แข้งซ้ายออกได้ดีลูกถีบทำลายจังหวะ ศอกคมขวางหน้าแทงก็ทำได้ดี วันนี้ชอบไปที่แสงเทียนจะเบียดเฉือนชนะ มาวินศูนย์กีฬาห้วยต้มได้แบบสนุก มาที่คู่3คู่3นี่น่าสนใจมากเป็นมวยถูกยกมาแทนนะ เดิมทีเนี่ยภูมิใจไทยจะชก แต่ภูมิใจไทย กับสิงห์ดำอ่ะ มีนักชกคนหนึ่งป่วยขอถอนตัว เลยต้องถอดออกไปทั้งคู่วันนี้ได้ วันวินลูกเจ้าพ่อโรงต้มมาเจอกับเพชรน้ำงามเกียรติพันธมิตร วันวินเนี่ยมาตามพิกัดเลย120ขณะที่เพชรน้ำงาม มา121ลด1ปอนด์ พี่เฉียบนะพี่เฉียบพามาวันวินนี่ซ้อมอยู่ เพชรเกียรติเพชรขณะที่เพชรน้ำงามนี่ซ้อมอยู่ขอนแก่นคุณเติ้ลพามา มวยคู่นี้ เติ้ลเนี่ยอัดฉีดแล้ว 50,000 เบื้องต้นนะ 50,000 เจี๊ยบรามอินทาอีก 50,000 สจ.โต้งปราจีนอีก 50,000 ยอดอัดฉีดตอนนี้ 150,000 โอ้โหต่อยรองคู่เอกอีกก่อนชกหลังชกค่าตัว โอ้วันนี้ถ้าเพชรน้ำงามชนะนี่นะ 200,000 อัพ วันวินมวยขวา จังหวะฝีมือเข่าในข้อแข็งแกร่ง ขณะที่เพชรน้ำงามเนี่ยมวยซ้าย เตะซ้ายต่อยซ้ายอาวุธยาวๆนี่ออกได้ดี ขวางหน้าแทงก็ทำได้ดี วันนี้นะ หงแดงชี้ให้รองไปที่ เพชรน้ำงาม เพชรน้ำงามนี่มวยทางซ้ายนะ หงแดงชี้ให้รองไปที่เพชรน้ำงาม มองว่าเพชรน้ำงามเนี่ยมุมหลังนะ แรงอัดฉีดเนี่ยดีเหลือเกิน พี่โต้งสจโต้งปราจีน เจี๊ยบ จอมอัดฉีดนะ ในรอบปีนี้อัดฉีดกว่า 3-4 ล้านแล้ว เจี๊ยบอัดฉีดที่ไรเนี่ยพลาดน้อยมาก วันนี้หงแดงให้รองไปที่เพชรน้ำงามเกียรติพันธมิตร มวยซ้ายเตะซ้ายต่อยซ้ายซ้ายยาว วันนี้คุ้นเคยกับเวทีมวยไทยเจ็ดสีเป็นอย่างยิ่ง เลทเปิดนะ เลทเปิด วันวินต่อ 3-2 หงแดงชี้ให้รองไปที่เพชรน้ำงามเกียรติพันธมิตร จะเบียดเฉือนชนะ วันวินลูกเจ้าพ่อโรงต้มได้แบบสนุก FC ชอบกด Subscribe กดติดตามถ้ามีโฆษณาดูโฆษณาหงแดงด้วยหงแดงจะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่ง หรือถ้ายังไม่มีตัวช่วยหงแดงแนะนำมวยหูสารวัตรเลียบหรือปุห้วยลาด ชนได้ทุกหูสู้ได้ทุกตู้ อย่างเวทีไหนที่เข้าไม่ได้ก็จะ พากที่ตู้เวทีไหนที่เข้าได้ก็จะพากที่เวที ราคามิตรภาพเที่ยงธรรม เป็นตำรวจน้ำดีนะที่รักมวยไทย มาถึงคู่เอก คู่เอกเนี่ย ผลพรานชัยเจอกับเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้ม 119 ผลเมื่อเช้ามา 119.2 นะ ทำการลดน้ำหนักแป๊บก็ผ่านแล้ว โกยุนพามา ส่วนเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มมา 120 กว่าๆลดปอนด์กว่าๆนะ มวยคู่นี้ยืนเทียบสัดส่วนเนี่ย ผลได้หนา เพชรมงคลได้ลอย ผลเนี่ย ฟอร์มล่าสุดสวยงามมากชนะ มหาสมุทรแปะมีนบุรีที่ช่องเจ็ดขณะที่ เพชรมงคลเนี่ย แพ้ประตักเพชร VK เขาใหญ่ ไฟเตอร์บูดุดัน ถอยหลังหกล้มด้วยกันทั้งคู่ ผลเตะขวาต่อยขวาหลักเหลี่ยม IQ ดีหมัดขวาแรงแข้งขวาแรง ขณะที่ เพชรมงคลนี่นะ เพชรมงคลมวยขวา บ้าดีเดือดเดินหน้าแล้วท้าด่วน วันนี้เลทเปิดนะผลพรานชัยต่อ 7-4 หงแดงชอบไปที่วันนี้ขอเป็น commentator หงแดงชอบไปที่ เพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้ม วันนี้ถือว่าเป็นมวยมีของด้วยกันทั้งคู่ลูกน้ำอดน้ำทนเนี่ย มองว่า เพชรมงคลดูดีกว่าวันนี้จะเบียดเฉือนชนะผลพลันชัยได้แบบสนุกเลทเปิดผลต่อ 7-4 FC ชอบกด Subscribe กดติดตามถ้ามีโฆษณาดูโฆษณาหงแดงหน่วยหงแดงจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูง มาดูมวยรักมวยชอบ ชอบที่หนึ่งชี้ชัดไปที่ แสงเทียนศิษย์หนุ่มน้อย วันนี้มองว่าแสงเทียนนะแกร่งทั่วแผ่นมวยทางซ้าย วันนี้ถ้าไม่หลับไม่หล่น จะเบียดเฉือนชนะ มาวินศูนย์กีฬาห้วยต้มปลายปลายขาดลอยท้ายๆชอบที่สองชี้ชัดไปที่ เพชรตะวันเพชรจินดา วันนี้นะสรีระดีใหญ่ลอย มวยทางซ้ายเตะซ้ายต่อยซ้ายน้ำอดน้ำทนดีเยี่ยมวันนี้ถ้าคู่ต่อสู้ มาหาหินนะ มาไม่ดีถอดใจ ไส้แตก รับรองว่าอ่วมอรไทยแน่ๆ นี่คือชอบที่สองเลทเปิดนะ มหาหินต่อ 3-2 หงแดงแนะนำให้รองไปที่เพชรตะวัน ชอบที่สามชี้ชัดไปที่เพชรน้ำงาม เกียรติพันธมิตร วันนี้มองว่า เพชรน้ำงามเนี่ยมวยซ้าย ได้เปรียบสรีระ มุมหลังอัดฉีดโอ้ วันนี้มาพร้อมทุกอย่าง จะเบียดเฉือนชนะ วันวินลูกเจ้าพ่อโรงต้มได้แบบสนุก ส่วนชอบสุดท้ายชอบที่สี่ เพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้ม วันนี้ หลังจากชั่งน้ำหนักเสร็จนะมากินน้ำกินท่า มาให้สัมภาษณ์น้องทีมงานของ เพชรเกียรติเพชร ไลฟ์สดอยู่ โอ้โหมา พองมาใหญ่มาลอยอะ เลทเปิดนะ ผลต่อ 7-4 หงแดงแนะนำให้รองไปที่เพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มนี่คือชอบที่4 FC ชอบกด Subscribe กดติดตามถ้ามีโฆษณาดูโฆษณาให้หงแดงด้วยหงแดงจะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งหรือต้องการตัวช่วยมวยหูสารวัตรเรียบหรือปุห้วยราช 081 725 7464 081 725 7464 ชนได้ทุกตู้สู้ได้ทุกหู เวทีไหนเปิดภาคในเวที เวทีไหนที่ไม่เปิดภาคที่ตู้ เป็นตำรวจน้ำดีที่ชอบมวย วันนี้ก่อนจากกัน หงแดงอวยพรให้ FC หงแดง โชคดี มีความสุขปราศจากโรคภัยไข้โควิดอยู่ตัวไหนตัวนั้นเข้าอยู่ตัวไหนตัวนั้นชนะ เฮงเฮงรวยๆกันทุกคนสวัสดีครับ